เพิ่นว่าเมืองสกลนครดีสำบายดีดอกมีกิน ย้อนว่ามีพระผู้มิ่นองค์สยามจอมเจ้า ที่ทำกินมีหน่อยพอค่อยบวงและจัดหา บ่ออึดปูป่าพักทินอุดมดีพร้อม ภูมิพลเจ้ามหาราชราชา ปวงประชาทั้งเมืองอยู่เกษมสมสร้างการงานใดทำกินเพียงแต่ง ทฤษฎีพ่อเพียงนานพระองค์ท่านปนประทานชนทานล้นพระองค์เพียงไข่บอกกักบ่นั้น ไปบ่นี้ไข่สี่สุปองท้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อดสะยืนกินคาต่างคิงได้เด้ออดสะยืนกินลิ้งต่างกระต่าย อดสะฟังคณะให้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 สามพ่อคณะดีเด้อค่ะ กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่ขาวพุทธลักขิโตผู้สนับสนุน เรียนคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน มื้อนี้คณะสรพันนกเจ้าเสียงหลง มีด้วยกันห้าคนคนที่หนึ่งดวงยี่หวาค่ะ คนที่สองดวงตาเวน คนที่สามดวงอีเกอร์ คนที่สี่ดวงคำผ้า และคนที่ห้าน้องใหม่ของคณะเฮาดวงคำแพ้วค่ะ สิมาขับร้องสรพันมีด้วยกันสี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อก่อนที่หนึ่ง ก่อนมาล่าดวงดอกไม้บูชาพระรัตนตรัยก่อนที่สองเกิดก่อนเทิดพระเกียรติก่อนที่สามก่อนแนะนำตัวบอกภูมิลำเนา ก่อนที่สี่ก่อนล่าค่าขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เออ ยัง ร้อยเรียงรักถักสายใย จากใจสิทธิ์ มาบูชิตพระคุณครูผู้สอนสอน ลอยเรียงพดประนดไหว มาลัยก่อนเอ่ย เป็นคำพรมอบคุณครู ที่บูชา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พวงมาลาดวงดอก ไม้พวงมาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธ ผู้สูงสุดในโลกา
พวงมาลาดวงดอก
ไม้พวงมาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรม ผู้น้อมนำเกิดปัญญา
พวงมาลาดวงดอก
ไม้พวงมาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย
พวงมาลาดวงดอก
ไม้พวงมาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอบูชาคุณบิดา ขอบูชาคุณบิดา คุณมารดาที่เลี้ยงมา
พวงมาลาดวงดอก
ไม้พวงมาลาดวงด อกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชาขอบูชาครูผู้สอน ขอบูชาครูผู้สอน ผู้เขียนก่อนสรพัน ดอกไม้เก็บใส่ขัน ตั้งเป็นทานอยู่สลอน ปวงข้าพระนมกร จงทาวรทุกองค์เทิน จงทาวรทุกองค์เทิน พวกเราเล่าพระโสกนิกร ถวายพระพรในหลวงของไทย พระเจ้าอยู่หัวรอสิบองค์ใหม่พี่น้องทั่วไทยดีใจได้ชื่นชม วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมพวกเราน้อมมาถวายกราบก้ม เป็นยิ่งขวัญชาวไทยพระบรมเสวยสูงสมขึ้นแทนพระบิดร ชาวไทยชื่นชมยินดีเป็นมิ่งสีคลายความเดือดร้อนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขราษฎรน้ำท่วมอาทรท่านก็ทรงดูแล เสด็จมาเหนือใต้อีสานแห่งแรงกันดารท่านได้ทรงเผื่อแผ่ ตะวันตกออกกลางที่ยำแย่ให้องคมนตรีช่วยแก้กำลังใจ พระองค์เห็นความเดือดร้อนทรงอาณาทรและทรงห่วงใย ประชาชนพี่น้องชาวไทยเจ็ดสิบกว่าล้านใจให้ความเมตตา ท่านทรงตั้งปณิธานจะสืบสานเดินตามรอยพ่อธรรมา ผลิตผลนั่นก็คือข้าวกาเปรียบเสมือนพฤกษาหล่นมาไม่ห่างไกล ประเทศไทยจะไม่สิ้นคนดีมาคราวนี้ยิ่งทวีความสดใส มีในหลวงของเราพระองค์ใหม่ยิ่งรัฐบาลไทยจะช่วยให้เราหายจน จงมันทำความดีเอาไว้ทำความดีด้วยใจมีจิตอาสาทุกคน สิ่งตามมาจะพาใจสุขล้นส่งผลความดีแล้วสุขีทั่วกัน โครงการท่านมีมากมายสุจาบรรยายอยู่ทุกที่ถิ่นสถานพี่น้องไทยขอเถิดไทยพระผู้บานทรงสุขเกษมสำราญชั่วการนิรันดร น้องไทยร่วมใจกันทั้งชาติขออภิวาทน้อมถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์ทรงคลายร้อนลมเย็นเป็นลมโพชื่นนานขอพระองค์ทรงพาเจริญที่อายุเกินอาชนยิ่งยืนนานเฉลิมฉลองพระเกียรติกองกาการพระเกษมสำราญชั่วกาลนิรันดร์เถิด
โอเดอันโครงการขันนี้มา สุดจาดอกบรรยาย ให้พี่น้องไทยทั้งหลาย สุขสบายดอกอยู่สา องค์เนื้อหัวดอกจอมเจ้า มาลำลองทรงพระพรนา
ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย
โอ้หนอพระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามเรือเรื่องนองหานแลตะการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ดินแดนแห่งที่ราบหุบเขา แหล่งปลูกข้าวปลูกหวาย หลากหลายวัฒนธรรม ชุมชนผู้นำเสรีไทย ระเภอไก่มูกี้ ถิ่นผู้ดีเผ่ากะเลิงค่ะ
พวกดิฉันขอก้าวขาน
เรื่องตำนานประวัติเดิม ผู้รู้ให้เพิ่มเติมช่วยส่งเสริมมาเป็นกลอนสรพันของลูกหลานร้องประสานเสียงดังไกลคนกะเลิงนองสนายร้องเร้าใจให้ท่านฟังบึงสนายเป็นลักบานพวกลูกหลานเรานับถือคู่บ้านที่เขาลือนั่นก็คือศาลเจ้าปู่ทุกๆปีถึงเดือนสามเทศกาลงานผู้แข่งเรียกเจ้าปู่ลือทั่วแดนงานผู้แข่งของพระสงฆ์น้องสนายแยกสีหมู่เรียงกันอยู่อย่างประสานผู้นำบริหารช่วยจัดกา งานประจำ ทุ่มเททั้งแรงกาย อยู่สบายอย่างพอเพียง สัตว์เลี้ยงผักสวนทั่ว บ่ได้ตัวเชิญเที่ยวชม กลุ่มออมกลุ่มทอผ้า กลุ่มพัฒนากลุ่มศิลปิน มีกองยาวเสียงแคนเสียงพิณ กลุ่มศิลปินอยู่ในบ้านเรา ขอเชิญพี่น้องทุกคนทั่วทั้งตำบลเชิญเที่ยวเชิญมา มีความรักหักแพงแบ่งหา ตลอดเวลาที่มาพบเจอ ขอบคุณพี่น้องรับฟัง ร่ำรวยสาตังโชคดีเหลือแสน สุขกายสุขใจทั่วแดน ขอให้แฟนฟังโชคดีตลอดเทิน ขอให้แฟนฟังโชคดีตลอดเทิน ปวงข้าขออวยพร แด่หมู่ชนท่านผู้ฟัง จงสมอารมณ์หวัง ดูจะดังอำนวยพร ขอให้อายุนาน อยู่ยืนนานสถาพร ร้อยปีอย่ามีย้อน ได้เหมือนพรพันนานา ขอให้มีความสุข หนีจากทุกข์สุขสบาย ขอให้มีผิวกาย พันนารายดุโรจนา ผ่องใสวิไลตา งามโสภานาสมเชย สิ่งใดที่ได้เคย อย่าละเลยแก้วทั้งสาม ม เดชะสง่างาม เสร็จสมตามดังพรเทิน เดชะสง่างาม เสร็จสมตามดังพรเทิน เสร็จสมตามดังพรเทิน
โอ้นอขออำลาตาวขึ้นเมื่อแขวนลาแฟนลาพามกรรมการพี่น้องสุคน ลาเด้อลาสีแสงกะแสดงเน่าสนลาสู่คนจะมาพอกันไหมขอขอบคุณผัวเบิ่งไกลๆบ่ไล่ทิมแม่นเป่าได้ ขอลาลงก่อนยวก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 
พี่น้องเอ๋ย บทขบวนสมควรแล้วสิถวยผ้าล่าเลิกเคิกจากญาติพี่น้องล่าแล้วครูสุคนล่าจะครูจัดเจ้าครูบาญาทานขอให้สุขอยู่สร้างสบายบ้างครูสุขเด้อค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ